แอม อ่ะอ่ำปลาติดของ นี่นะ
เริ่มนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไง เรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้อาจจะเป็นโปรเจกต์แรกเลยมั้งของกองทัพที่น่าจะเริ่มก่อน นะคะยังไงคะ
ค่ะซีรีส์ของเรานะคะ ชื่อซีรีส์ใต้เงารักค่ะ เป็น micro series นะคะ หญิงหญิงเป็น girl love นะคะลอง
เรื่องที่สามของกองทัพเนาะ
เรื่องที่สามค่ะ
ใช
แต่ว่าเป็นอ่าเป็น
่
girl love เรื่องที่สอง
อ่าอืม
รองจาก Apple นะ ใช่
แต่อาจจะเป็นเรื่องแรกที่เปิดแนวของปีหน้าเลย
แอบกระซิบ อ่า ที่ on ในปีหน้าเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่
หรือว่าจะปีนี้นะ
เอ้ย พ่อบอกว่าปีหน้า
หรอ
เออ
เลย
ยังไงสิ
มันรีบอะมันรีบ
เป็นยังไงหลังจากการทำผลงานไว้ดีในแอป Your Apple
เออ
จ้ะ
ก็นำมาสู่เรื่องนี้ไงคะปลายฟ้า
ก็ขอบอกตรงนี้ไว้ว่าอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นนะคะ
อ่า อะไรใหม่ๆก็ไม่คิดว่าซีนนั้นจะเป็นซีนที่ทำให้รู้คนว่ามันประจักษ์ขึ้นมา
อะไรใหม่ๆในเรื่องนี้
เออ
เพราะต้องบอกก่อนว่าเคยให้สั่งไปว่าอันนั้นคือครั้งแรก
เออ
ค่ะ
ครั้งเดียวถ่ายครั้งเดียวและครั้งแรกมันก็เลยเหมือนกันเป็นว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ใช่
อ่ะเรียกได้ว่าผลงานทำได้ดีจนมาถึงตอนนี้ แต่ว่ารอบนี้มันกลับมามันจะมามีความดราม่านะ
จ้ะ ค่ะใช่ มันก็เป็นอะไรใหม่ๆไงแม่ ก็เป็นอะไรที่แบบ <laughs> เราก็ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนใช่
ปกติเรา rom-com ใช่ไหมแต่พออันนี้เป็นแบบดราม่าจ๋าเลยจากที่อ่านแบบว่า อ่าทรีทเมนต์มาคร่าวๆก็รู้สึกว่าแบบมัน ถึงมันจะเป็นไมโครสั้นๆแต่จะบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยค่ะใช่
แต่ป่าเขาก็ให้ลองมือจาก Apple มาแล้วไง
อ่า
ครั้งนี้ก็ถือว่าอ่าใช่
นิดๆหน่อยๆดราม่านิดๆหน่อยๆแต่อันนี้คือแบบ
ได้ลองลงสนามของจริงแล้ว
อืมดราม่าแบบ
แล้วก็ครั้งนี้เราก็พาเพื่อนมาอีกสองคนด้วย
อ่า เป็นไงคะกันกับโดหลังจากแบบว่ามันมีความกลิ่นกลิ่น ของเรามาตั้งแต่ Doctor's Mine แต่ตอนนี้ก็คือรอบนี้ก็คือมาเจอกันแบบจริงจัง
ใช่ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการเข้าคู่ที่เข้มข้นกว่าเดิม เพราะทุกทีเราจะมาแบบแค่แบบสามสี่
อ่า เว็บ
ใช
ซีนมาแ
เว็บ
่
วบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าก็งานนี้มันเป็นโอกาสที่ทำให้หนูกับโดเนี่ยได้เข้าคู่กันมากขึ้น เราได้รู้จักอะไรกันมากขึ้นนะคะ แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็แบบ รู้สึกว่าก็ยังดีใจอยู่เหมือนกันที่ยังได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็
ใช่ใช่
ด้วยจากตัวเนื้อเรื่องแล้วเนาะเราก็ยังแบบเราก็ยังมีโดกับกันก็ยังแทรกอยู่ในเรื่องกันแบบเล็กๆน้อยๆ
ใช่
ใช่
อ่ะโดนัทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ยังไงก็ ตื่นเต้นอยู่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาแสดงกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้เลย
อืม
partner หนู ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
โอ้ยตลอดไปด้วย
ใช่ ตลอดไปเท่านั้น
นี่
ใช่แล้วก็ครั้งแรกที่ได้อ่านเนื้อเรื่องที่พ่อกับแม่ได้ให้ดูนะคะก็รู้สึก เกรงๆนิดนึงเพราะว่าดราม่าก็ได้เล่นมาแล้วจาก Doctor's Mine นะคะใช่แล้วพอมาเรื่องนี้ใต้เงารัก
อ่า
ดราม่ากว่าเดิมอีกใช่ค่ะ
ดราม่าดราม่ากว่าเดิมก็ จะต้องทำการบ้านให้มากกว่านี้ค่ะต้อง เดินไปเรื่อยๆทำการบ้านคอยเรียนรู้จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องต่อๆไปให้ดีที่สุดค่ะ
เออ
อ่ะเรียกได้ว่ากองทัพก็อะไรใหม่ๆเนอะคู่เราก็ถือว่าเป็นความใหม่ที่สุดของ
ใช
วงการ
่
ใช
เลย
่
ยังไงคะพอการมาเจอกันครั้งนี้แบบที่แบบจริงๆเราก็ได้ทำงานด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วกันเป็นยังไง
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแบบประทับใจในความตั้งใจของโดนัทตั้งแต่แบบ Doctor's Mine แล้วเพราะว่าแบบตอนทุกเย็นเราก็จะแบบมา work บทด้วยกันบ่อยๆอะค่ะแล้วรู้สึกว่าถึงแม้มันจะมี เรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถูกเลื่อนไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วอะคือ มันก็ถือว่า
คู่กันแล้วอ่ะเนาะมันก็ต้อง
ใช่ว่าถือคู่กันแล้วเราก็ต้องไปด้วยกันต่อเนาะ
อ่า
ใช่
ถึงเราจะได้เป็นคู่รองแต่ว่าโอเคมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราแบบได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังคาดหวังกับคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากเป็นกันและกันตลอดไปประมาณนั้นค่ะ
อันโดนัทล่ะคะ
ต้องพูดยังไงอะ
มันตื่นเต้นนะมันตื้นตันอะเนาะ
ใช่มันตื่นเต้น
จริงมือสั่นตัวสั่นหมด
แต่ก็ตื่นเต้นจริงนะเขาจะ
ใช่มันตื่น
แล้ว
หันแบบมาสะกิดตลอดอุ๊ยตื่นเต้นมาก
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เลยอะไรอย่าง
ตื่น
มาก
งี้ใช่
ตื่นเต้นตลอดแบบกลัว กลัวเลยกลัวตัวเองจะทำไม่ดีกลัวจะทำแบบทำไม่ดีกลัวเพื่อนจะแบบไอ้นี่ไปด้วยนอยไป
เอ้ยไม่มีเลย
ไม่
ด้วย
ค่ะเรา
หรอก
ใช
แบบว่า
เห็นเขาก็ใหม่เขา
่
ไปด้วยกัน
ตั้งใจทุกครั้งนะ
ใช่
ใช
คะที่เขามา
ค่ะ
่
ทำงานเขาตั้งใจมาก
ขอบคุณค่ะ
จริงค่ะ
ตั้งใจมากๆค่ะเพราะว่า
เราแบบทีมเวิร์ก my teamwork
ใช่
ใช่อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ตลอดแล้วต้องขอบคุณกันกันด้วยที่แบบคอย support คอยสอนการแสดงคอยบอกตลอดว่าการแสดงอย่างนี้ต้องทำอะไรยังไงการเข้าใจตัวละครให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณ partner คือให้กำลังใจกันตลอด
ไม่หรอกมันคือ
มันคือการเรียนรู
ใช
การเรียน้รู้ partner ก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าก็อยากเดินไปด้วยกันนี่แหละ
่ ค่ะ
อ่ะ Praifah Bebell ล่ะมันแสดงศักยภาพเลยว่าถึงเราจะจิ๋วที่สุดในค่ายแหละเราก็ไม่แพ้ใครนะ
ต้องบอกก่อนว่าได้ฉายาว่าเป็นเป็นคู่เสมอ
เป็นเป็นคู่เสมอ
ของ
เออยังไง
เป็นเด็กจิ๋วของแก
ทุกวันนี้โดนบูลลี่ค่ะโดนบูลลี่จะเดินไปไหนมาไหนก็จะจะเมิร์ฟสองตัวไปไหนอะ
เออ
อะยังไงคะยังไงคะ
ยังไงศักยภาพของเรามันก็ไม่จิ๋วอย่างที่เขาว่านะ
ค่ะก็อย่างที่ว่านะคะ อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นในเรื่องนี้
เออ ยังไงคะได้เห็นเลยคะ
ก็ต้องรอดูสิคะ
อ๋อ
อ่า
คุณพอ spoil character คุณได้ไหมคุณ spoil
character นะคะ ต้องบอกตรงนี้ว่าไฟฟ้ารับบทเป็นพิมพ์ฉัตร พิมพ์ฉัตรก็คือเขาจะนิ่งๆ
นิ่ง
ซึ่งมันตรงข้ามกับเราเลยนะ
เอ้าหนูอาจจะมีมุมนิ่งๆก็ได้แม่
เออ
แล้วไงต่อคะ
ทุกคนก็ลองดูสิคะนิ่งหรือเปล่า
เออแล้วเบลล่ะคะ
แล้วเขาเขาก็จะนิ่งๆ เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นลูกพญานาคหมื่น
เออเราก็ เรารับลูกพญานาคหมื่นนะ
เขาเป็นลูกพญานาคหมื่นเขาร่ำรวยค่ะ
คนร่ำรวย
โอ๊ย
เป็นประธานบริษัทนะคะ
เออเอา
ประธานบริษัท
นะคะ
ดูแต่งตัววันนี้รวยไหมล่ะ
ได้รับมรดกเป็นประธานบริษัท
รับมรดก
เรามาแล้วโอเคค่ะอ่ะแล้วแกมีเปียของเราจะเป็นยังไง
ก่อนอื่นก็ต้องแบบว่าขอฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้แบบว่าเป็นเมนหลักของเรื่องก็รู้สึกว่าประหม่า บอกกับฟ้าตลอดแบบจนจะร้องไห้ว่าแบบตื่นเต้นมากๆมันรู้สึกว่า ตอนเนี้ยเราเป็นผู้นำ
อืม
ของเพื่อนๆเหมือนเราจะต้องแบบว่าพาเพื่อนๆไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้
ก่อนจะนำเพื่อน นำตัวเราเราเอง
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เราต้องพากันไปได้
ก็
อ่า
ใช่เราสี่คนเราต้องไปด้วยกันก็ต้อง
อ่าใช่
จริงไปด้วยกันไปได้ไกล
แบบว่า ใช
ลงเรือ่ลำเดียวกันแล้วเว้ยทุกคน
รอบนี้เขาเป็นประธานบริษัทเราคุณเป็นอะไร
หนูเหรอเป็นนักศึกษาค่ะ
อ่า
เออไม่ไกลตัวเราสิรอบนี้
ไม่ไกล
มันมี แล้วมันมีอีกอย่างหนึงที่เขาเป็นเขาควบสองอาชีพนะคะในเรื่อง
เออ
เป็นไรคะ
เป็นแม่บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย spoil ไปหรือเปล่าเฮ้ย
เซอร์ไพรส์ไหม
spoil ละ
เฮ้ย
spoil ไปหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์มากคุณนะ
เขาบอกพูดได้เขาบอกพูดได้หนูขออนุญาตเขาแล้ว
นี่นี่หน่อยหน่อยละกันก็นั่นแหละค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพวกหนูก็
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อย
ยังเจนสนาม เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไม่เจนยัง
ๆยังยังไม่
ยัง
ไม่
ค่อย
ใหม่กับสนามนี้อยู่มากแต่ก็ตั้งใจมากๆจริงๆค่ะที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ
เออ อันนี้เขาเป็นประธานบริษัทเป็นนักศึกษาเป็นแม่บ้านแล้วของคุณเป็นอะไรคะโดนัท
รับบทในชีวิตจริงเลยค่ะในชีวิตจริงตอนนี้
ว่า
นั่นคือ
นิชาคือเด็กฝึกงา
อ่
แน
น
าเด็กฝึก่งานคุ้นคุ้น่
ใช แล้วก็ character เป็น character ของตัวเองเลยค่ะ character เรื่องนี้น่ารักสดใสแต่มีเพิ่มมาหน่อยก็คือ เป็นคนที่รักเพื่อนมาก
นี่
นี
และปกป้อง่เพื่อนจะไม่ยอมให้ใครมาด่าเพื่อน
นี
เอ้ย
ใค่รดีมาดีกลับ
อ่า
อย่าให้รู้นะใครอ่ะ
ถ้าสมมติว่าโดนดุมาปุ๊บฉันเถียง
เออตัวแรงนะตัวแรง
อย่าง
อย่าให้รู้
นะ
นี้เลยก็แบบ
นะใครด่า
อืมจูจูจูเอาไว
เออ้แล้วกันราคารอบนี้
เออ
ละกันละกัน็
ก ได้รับบทเป็นตีชาค่ะก็ยังได้รับบทเป็นนางวีนอยู่เหมือนเดิม ใช่ค่ะ
ติดวีนติดไหล
เป็นนางวีนอยู่เหมือนเดิมก็ยังจะเป็นอีเนตตี้คนเดิมอยู่ประมาณนั้นค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทของพิมพ์ฉัตรค่ะก็เป็นแบ่บ
เออ นี
เด็กทำงานให้กับบริษัทของพิมพ์ฉัตรเราก็เป็นลูกน้องแกเนาะใช่
เป็นเลขาเหรอคะเนี่ย
หนูบอกแล้วหนูรวย
เป็นลูกน้องไม่พอเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนี
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่เลขาใช่ไหมคะ
่ อื
อ่ะก็ต้องไปรอดู
ม รอดู
ต้องไปรอ
ใช่
ก่อน
ดู
นะ
อ่านั้นให้ประธานบริษัทฝากหน่อยสิเรื่องเรา
จ้ะ ก็ฝากถึงพนักงานบริษัททุกๆคนนะคะว่าเวลามาทำงานไม่ใช่
อาจจะยัง
อาจจะยัง
อาจจะยังค่ะ
โอเคค่ะ ฝากซีรีส์นะคะไมโครซีรีส์จากกองทัพโปรดักชั่นค่ะ เรื่องใต้เงารักนะคะ เป็นซีรีส์ไมโครนะคะ ลองจาก Apple My Love เอ้ย Apple Your Love
You are Apple
Apple Your Love Apple Apple
Your Apple
ไปแล้วค่ะ
เอาใหม่นะคะมันมีไลน์นะคะ
ฮึฮึ หนึ่งสองสาม
รบกวนประธานบริษัทไม่บอกชื่อผิดนะคะ
โอเคค่ะ
เป็นซีรีส์ยูริ
ฝากซีรีส์ยูรีนะคะของกองทัพโปรดักชั่นค่ะ เป็นไมโครซีรีส์นะคะ เรื่องใต้เงารักนะคะ เป็นไมโซีรีส์รองจากเรื่อง You Apple นะคะ แล้วก็เราก็ออกจากร่มเงาออมโฟกแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้อ่าออมโฟกได้ส่งพวกเราลอยทะเลไปแล้ว เลี้ยงมากับมือนะคะ เลี้ยงมากับมือ
ถูกค่ะ
อ่า ขอแฟนๆเนอะต้นปีนี้
คิดถึง จากต้นปีนี้นะคะ ต้นปี สองพันยี่สิบหก
อ่าเจอแน่
ที่จะถึงนะคะ
มาก่อนเพื่อนแน่นอน
เจอพวกเราแน่
ก่อนเพื่อนแน่นอนมาเลยล่ะ
ถูก
แน่นอน
Happy New Year ปุ๊บ on เลย
โอเค
ใช
ประมาณ
่
ได้เลยขอบคุณค่
นั้น
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว
ะ
คะนะคะ
เราลงแบบไฮดรอลิกปะเราลงแบบไฮดรอลิกปะ
ได้
แบบหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สองสาม
เลย เลย
หัวคนเป็นเลย
ประธานบริษัทนี้ยืนนิ่งๆค่ะเออยืนนิ่งๆค่ะ
เออ
ถ้าเขาทำละครตรงนี้น่าจะได้สัปดาห์ โอเคนะคะ เออเออ โอเคนะคะ